ดีแล้วพี่น้อง
สามไรตัวนี้ตัว พวงเอา ได้ยานไรเนาะเอาพวงเอาแต่ลงไร
ย่างหมูย่างหมู
นี่ปูอีก
เลหมูย่างหมูก่อน สิย่างหมูอบใส่เตา
แต่ตำแหน่งดีเลยเนี่ยตำแหน่งดีเลยเนี่ยว่างปั๊บเลย เนาะตำแหน่งว่างเกี่ยวเลย
ว่างเกี่ยว
มีดคือบ่ค่อยคมปานใด
ว่างสามสามเรื่อง เอาคุย
โอ้ยหมู
เหยียบตาก ตากมากกว่าเราคนนี้เลย
ไอ้นี่เขาปุ่นแล้วเหรอเรื่องนี้
อะไรกิน
ว่ายกินรถแล้ว
กินก่อนนะเนาะมันอะไรก็ว่าจักหน่อยไปกิน
หิวแล้วกินแล้ว
อุ้ยเมียหอยมันอะไร แก
เดี๋ยวก็ว่าย่างหมูอีก กินกระปุ่นก่อนห้องท้องก่อน มันหิวแล้วเนาะ
เรื่องหารุดา
มันสวยแล้ว
ตา เจ้าขาวตาเรื่องรุดา
ไก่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 แก่ไก่เนาะ
ไก่คนตัวเดียวนี่รอด
มาตอนนั้นบ่ใส่ตะโขบ่ใส่ตะโข
ไปกู้อาสาตัวนั้นมาที่ละต้น
ตาหนูข้างเขาตรง
มันโฮมคมก็มีแต่เสียนั่นแหล้วเนาะ กินแล้วก็นอนตัว
ที่เรียกว่าคนตัว
โอ้ยเบิดตายละ
เบิดหลาย
อ๋อน้ำเหลวไง เบื่อมันก็เบื่อจนตายน้ำเหลวนี่ล่ะ
นั่งอยู่เลยดู
ตัวละ20 บาท
20 บาทคือกันล่ะอีหยังลืมซื้อ
20 บาทจะซื้อกี่เบิดนะ
โอ้
กี่เบิด20 บาท
ซื้อจัก10ตัวละ10 บาทซื้อได้บ่นี่
ได้
เบิดเพื่อแห้งจนถึงออก
เบิดเทียนแล้ว
ซื้อได้
หวยจนสิออกแล้ว
คุณเรียนของก็อีกนะ
ฮะหัว
90กับเก่า
เอาไว้
โอ้ย ขาดใหญ่มากมันหันบ่หนาปูตัวนี้เลย เอาพื้นเดียวปูโป๊
เอาหมูอีหยังคือเป็นแนว
ตาซื้อเลยคือหนูอยู่ เลขสามตัวกันเลย
น่ะ
แต่ว่าหนูเลข709
เออ บ่ใหญ่ดอกมันจะใหญ่
709
เขาบอกหมดเขาผ่านได้หันสามตัวหันมันออก70
เอาพื้นนั้นมามันจังหนักมันจังหนา
คุยเรื่องหวยแล้วหวย
ศูนย์ว่าสั่นโอ้ย
ต้นเอาพื้นนั้นมาต้น
อะไร
มันนี่ก็ปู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 ย่างบางหานั่นตัวนั้นน่ะ ปูย่าง ปูขวางแม่บอกพี่
รู้สบายด้วย เออให้นี่พอดีเออเต็ม
มารอบหนาวเกิดแบบพี่นางแม่เฮาในเด้อ
ได้
เอาลงตังเฮ้ย
ใส่บัน อันนี้ใส่
เอาเกิด
นะ
เอาเกิดมาให้คู่หนึงแลกกับเบียร์
มันเงาโห
โอ้ย
ตั้งนี้จังเงา
บ่ต้องห่วงดอกเอามาก่อนรถ
แลกกับเบียร์ขวดหนึ่ง
เนี่ย
โอ้ สองพอแล้ว
ทางนี้ต้นทางนี้ทางนี้ทางนี้
ฮะ
ทิศทาง
หน้ายิ่งบ่ใส่ใส่
เออพอดีหมอจอ
โอ้ยตีลังกาเลยเมาก็นอนข้านี่รถจบ
โอ้ยนอนแล้วนะ มีใส่มีเสยพร้อม
จักใส่เพิ่นสิกินอีหยังเนาะใส่เบียร์
ได้ล่ะ เดี๋ยวห่อเดี๋ยวเจ้า
เดี๋ยวมารอบหน้า มารอบหน้าสิสบายกว่านี้พี่ดอก
พี่น้องใส่
มาแล้ว สิปูกับเบื้องหมดเลย
เดี๋ยวว่า
ปูกระเบื้องเลือดเบิดแล้วบ่ต้องปูสาด
เพราะว่าหลานสิกินย่างน่ะเด้เริ่มย่างแล้ว
โอ้ร้านที่เริ่มย่างมาจ้ะปูให้ร้านได้เยอะดิว่าปูนั่งกินเหล้าเด้ ปูให้ร้าน
อันนี้คือร้านผู้เดียวเด้นี่
ปูให้ร้าน
หลานเขาสิย่างแล้ว
จิ้มกับปุ่นพี่นางก่อน
ได้ละผมนอนนะให้ละ
ไอ้น้อยไปใส่เข้าห้องน้ำ
เคอรี่เคอรี่เคอรี่
โอ้ยก็ถือพัดลมแล้วก็หันพัดลมใหญ่มาได้ผี
ใส่แก่บ่
กินหัวแก่คือนั่งมัน
ใส่ใหญ่บ่ เพิ่นใส่ใหญ่บ่พี่น้อง
รับของเด้อทันเด้อของมาให้ของเลยมากกว่านะ
มันลมก็ดูสะอาดเนี่ย ว่าแต่จะขายคนเลย
ใช่ของผมดังกว่านี้อีก
นะ
ใช่ของเขาดังเขาดังกว่านี้อีก
ทาง ใส่ก็จะไม่ยาวคักยาวนี่
ทุกอย่างที่ยังกิน
ย่างตัวมัก หอยพิษฟ้าไปหัน
แม่นบอก
นี่ลาบเบอร์กิโล
ว้าวซุปบ่เว้ย
ว้ายสุกดีคือยังโอ้อร่อยเอาเนี่ยอร่อยเลย ไปนั่งย่างไปกวนไปเพื่อนอยู่หันเนี่ย
เพิ่นสิย่างหมู
โอ้ยไปดู
หมูอบโอ่ง
ฝีมือเลยแม่ แกนอนจัดเนาะลาไว้เนาะพี่ผม
ถ้วยหน่อยโพดถ้วยใหญ่ๆปิดไว้ในที่ละฝา
แก แกน้อยจัดสี่กลมเนาะวันนั้น
เกินไฟ
ไอ้คนบ่
บรรยากาศดีครับ
ต้มปลาแซ่บ
เป็นไรบ่แซ่บบ่
แบบแซ่บมัน
นัวบ่ล่ะ
แซ่บแซ่บ
ฮะ
แซ่บบ่
มื้อนี้รถบ่จัด
แซ่บ
เฮ้ยขอจักจานนะเฮ้ยขอจักจานนะ
พอมื้อ
บ่มีไผกินเผ็ดมีแต่เรากินเผ็ด
มื้อนั้นที่นั่งจัด
ฮ้อนๆในวันนี้ กินตาเหลือกตาปีที่จะได้
เขาเดินละเขาจะใส่เนี่ย
900995 5
นี่
ครับ
บ่ทันได้เข้าเนื้อเข้าหนังซ้ำ
ครับ 10 บาท
มันปิด
โอ้ย
ศูนย์เก่า
บ่ายโมง 15
จิ้มแจ่วคือเก่าบ่ติ
โอ้ยบ่แม่น
ใส่บ่ใส่อ้วนบ่
ปิดบ่ายโมง
ใส่
ส่วนหลายบ่แซ่บนะ
25
ตอนนี้มันบ่ายสอง
มันก็ถูกอยู่เด้อล่ะอยู่แมคโครแต่ว่าอยู่ตลาดเราถูกกว่า
ตอนนี้บ่ายสาม บ่ายสาม 1 นาทียังอยู่ยัง20
กินให้ใจไปเลย
นาที
อะไรว่าปีบ่ายโมง25
บ่ายเป็นปิดบ่าย 3:05บอกผิด
กินให้ใจไปเลย เอาพอ
เออ
บอกผิด
เอาอะไรนะ ไปเอาเงินสดมา
เก้าศูนย์กับเก้า
จะโอนมาบ่แต่บ่มีเงินสดในบ่มีเงินในบัญชีบ่มีเงินในเว็บ ภาษีผู้ใดสิ
เออมันจะอยู่
ในบ้านในเว็บ
โอ้ฮ้อนค่ะ หมูอบโอ่งค่ะ
มากเลย
ยังใส่ค่ะที่แล้วว่าสิใส่ได้เพราะว่า
หรือจะเอาใส่น้ำบ่
เอาใส่นำแหน่ติ2-3อัน
ถ่ายมันก็ตึงๆ
แล้วบ่มีหยัง
อันนั้นเพิ่นสิจ่อเฮ็ดใหญ่กว่าเก่า
โอ้ยแต่เป็นถือเป็นหลาน
เอาไว้ข้างฝา
แต่หลายหมื่นหนึ่ง
เวลาปลามาก็เพิ่นเอา ตัดหมูเหลืองแล้วจ้า หมูเหลืองแล้วจ้าหมูเหลืองแล้วจ้า
ไปมีเงินอยู่บ่เงินสดโอนให้
แต่ว่าใส่บ่ทันได้
เรียกแล้วขึ้นมา
โอ้ยอาต้นคือบ่ใส่ถ่านอีกนี่
ท่านไหนอยู่
นี่
นั่นนี่นมยานมจีนก่อนพี่น้องย้านมันเสีย
ซอยกินประจำหมดแล้ว เขาซอยคนแต่ว่าซอยคนทุกข์คนยากนะเฮ้ยเขาอ่ะ
แล้วก็สิย่างหมูค่ะ
แต่คนจนคนยากเขาซอยแบบว่าสร้างบ้าน
อุ่นให้มันร้อนๆแหน่จักหน่อยนะคะย้านมันเสียเพราะว่าอากาศมันร้อน
เขาก็ล่ามาว่า
เอาหาเอาแนวย่างมาย่างอาต้นเอาแนวย่างมา
ฟังเขมรใจเก็บเงินให้ เอาเงินไปใส่เงินของเขมรกินนะเขาก็เลยมาเปิดเผยคนนี้
ย่างก่อนพี่น้องย่างหมูก่อน ย่างใส่
นั่งก่อนแล้วก็จะโลกไปนั่งก่อน
อะ
สัญญา
ตึงๆอย่าเผาตึงเด้อให้ทายก่อนเด้อ
ทำไม่เคยซีเรียสเลย
นั่งย่างก็มองเอาใส่ออกมา เพิ่นน่ะก็
หาเงิน
นี่
สิใส่ครับ
แล้วตัวปีนี้เป็นหมด บอก
บ่ภูมิใจก็ยังว่าอันถือเลข20 บาทนี่ดีใจก็ยัง
อย่างน้อยก็ยังถือไว้ 20 บาทเนาะ
พ่อแม่น้ำแก่เรื่องเนาะ
อีดีจะหาได้เป็น มื้อเดียวนี่3,000นี่ซ้ำถึงเลข50บ่ไหน
เพราะว่าแล้ว
ซ้ำเก่า อันที่เลข50บาทที่โดน
ตั้งแต่กับหาเงินคนนึงถึงเป็นร้อย
เออเป็นร้อยบ่ได้สอนบ่ดีใจอยู่ซื่อ
ก็ดีใจอยู่
ผมถึงเรียก
บ่ได้ดอกมาซื้อเรากินเบิดบ่พอซ้ำ
อ๋อ ออกรถไปค่าเดียวก็ได้1,200แต่ว่าถึงเรียกนี่โอ้ยดีใจขึ้นยัง
เนาะไปลูกน้องมันเก่งแล้วค่ะเดียว
แซ่บ
น้องฝีมือแล้วแหละจะตรวจ
ฝีมืออยู่เที่ยวขับรถสิบ
มืออาชีพแล้วต้น
คักเล่นกับกัน
ไอ้บอยโทรศัพท์รุ่นหยังกล่องเบิ่งกล่องเบิ่ง
อันนี้ ยังเบอร์ทู่ไอ้นี่เขานำเบอร์วัดเด่นนี่ ไอ้นำเบอร์ทู่ไอ้นี่มอนี่
นัมเบอร์วัน
อาฝน
ยี่ห้ออีหยังนะโทรศัพท์
อาฝน
ยังละบาดนี้
นี่ออก
เอามันไอโฟน 12
มักพริกก็อยู่ในโคกหันก็สิตำมักหุ่งก็ลงไป
เอา เฮ็ดเตียงแล้ว
เฮ็ดแล้วก็แล้ว จังสิตำใหม่
แม่นบ่กว่าบาทเนี่ย20,000นี่อ่ะ
บอยมันอยู่คือเหมือนมันบ่ถึงแล้ว
ปีบางไหนตัวปีไก่ตัว
สร้าง บ่ไป ว่าโทรศัพท์หนูมันเริ่มไปแล้ว
อายายอีกครับอายายอันหนึงอยู่ใช้คลิปห้อง
สิอันนั้นจังไดล่ะอันนั้นมักหุ่งบ่ทันได้ตำ
ตำกล้วยแล้วเคยแสบเลย
ตำบักกล้วยมีบักฮุงอยากกินบักกล้วยฮะ
บ่ ก็สิตำมักหุ่ง
ว่ากันไป
ตำกล้วยมันเด็ดเลยน้ำตอนนอน ตำให้ ลูกน้องเขากินแน่มากล้วยเลยหมออยากหลายปีแล้วหลาย
โอ้ยมันไปออกธกส
อืม
มื้อ
เป็น97 7 9ค่ะ
ไปไป ไปตัวแก่ทั้งคุณนะ
เอาเดี๋ยวไปละ
807ก็ไปออกธกส
สาวดาสิตำกล้วยพี่น้อง ตำกล้วยใส่บักยม แซ่บๆนะคะ แซ่บๆจักสิแซ่บจั่งใดล่ะ เอาแบบว่า เผ็ดหูชาเผ็ดอยากเผ็ดเอาเผ็ด
<laughs>
มะยม ใส่หลายๆลูก เอาแบบหูๆนะ มะกล้วยสาวดาก็ซื้อมาประมาณ20 บาทเลยพี่20 บาทของสาวดาซื้อมา
เอาอยู่ตัวปะ
กินยังบ่ทันหยุดปากอยู่แต่เช้ามายังหิวอีก
อื
ตายตายตายแล้ว
ม เป็นยางเนี่ยก็ย่อยลงหลาย
โอ้ยย่างย่อยพะนะมันย่อยซะให้มันย่อยแน่ เวลากินแล้วแล้วก็ย่างย่างออกกำลังกาย มันจังย่อย พอละกินบ่เบิดตำหลายหลายก็ได้
ป้าตำเกลือเด้อ
ก็เพื่ออะไรนี่มันกินบ่เบิดดอกมันหลาย จี๊ดจ๊าด จวดจ้าด โอ้พอดีเต็มเกือบเต็มครก น้ำลายไหล เกลือ ใส่น้ำตาลปี๊บนี่ใส่ ใส่ปลาแดกค่ะ น้ำปลาจ้ะ ผงนัวอยู่ไหน ใส่น้ำตาลปี๊บโอ้ น้ำตาลปี๊บเพิ่นก็จะเป็นแข็งบาด เพิ่นยังกินอยู่ น้ำตาลปี๊บก็เป็นแนวนี้ แต่ว่ามีดเอาจนได้เอามีดฟัน ชูรสนี่ รสก็เบิดนั่น ตัวเหลืองๆ ใส่มะเขือเหลืองนำ แซ่บ ใส่มะเขือเหลืองมันสิแซ่บเด้ มันแบบว่ามันได้ตำบักถั่วมันต้องใส่มะเขือเหลือง น้ำลายไหล เสร็จแล้วพี่น้อง เออ ข้อยอยากไปแล้ว แซ่บๆ ตำเด้อ บ่ได้เลือกนะคะ ตำ